ร้อยเหลี่ยมรักตอนที่เก้า คนเราทำผิดก็ต้องกล้ายอมรับผิดไม่ใช่มัวแต่วิ่งหนีแบบนี้ อินชมพูนิ่งอึ้งอยู่นานน้ำตาที่เก็บเอาไว้ไหลรินออกมาเงียบๆคุณลุงคุณป้าเป็นห่วงเธอมากนะ เอื้อดาวก็อีกคนทุกคนกำลังรอเธออยู่ ไม่จริงหรอก ทุกคนเกลียดฉัน เพราะฉันเป็นคนทำให้เอื้อดาวต้องพิการฉันจะไม่กลับไปที่นั่นอีก ฉันกำลังจะชดใช้ให้เอื้อดาวเขาจะได้อยู่ที่นั่นในฐานะเอื้อดาวธินพงษ์แทนฉัน นี่น่ะเหรอ คือวิธีการแก้ปัญหาของเธออินชมพูแก้ปัญหาด้วยการหนีงั้นเหรอเพิ่งรู้ว่าคุณหนูจอมแก่นอย่างอินชมพูธินพงษ์ที่แสนจะเก่งกล้าจะใช้วิธีนี้วิธีของคนขี้ขลาด เขาว่าเข้าให้ทำเอาหญิงสาวต้องเชิดหน้าทำคอแข็งขึ้นอย่างถือดี คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันแบบนี้นะตอนนี้ฉันกำลังจะไปจากบ้านนี้แล้วไม่ใช่ลูกน้องของคุณอีกต่อไป คนอย่างอินชมพูไม่เคยก้มหัวให้ใคร หญิงสาวบอกขึ้นทำเอาเขาต้องหัวเราะขึ้นอย่างขบขันก่อนจะบอกคล้ายเสียงจะเยาะ ไหนบอกว่าคืนตำแหน่งอินชมพูธินพงษ์ให้กับเอื้อดาวแล้วไง แล้วทำไมเมื่อครู่นี้ยังถือสิทธินั้นอยู่ นี่คุณ อินชมพูโกรธจนหน้าแดงเมื่อเถียงเขาไม่ออกสรุตยิ้มก่อนจะตรงเข้าคว้าไหล่ของเธอ เอียงตัวให้มาเผชิญหน้ากับเขา กลับเธออินทุกคนกำลังรอเราอยู่นะเชื่อพี่เถอะทุกคนแค่โกรธไม่ได้เกลียด แค่คำขอโทษจากปากอินเท่านั้นแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น สรุตบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจนอินชมพูน้ำตาซึมเพราะลึกๆในใจแล้วเธอก็คิดถึงพ่อกับแม่มากและอยากจะไปขอโทษยอมรับผิดกับเอื้อดาวด้วยตัวเอง แต่ว่า เธอกลัวงั้นเหรอ คนอย่างอินชมพูที่ฉันรู้จักเคยกลัวอะไรด้วยเหรอขนาดผู้ชายอกสามศอกอย่างเจ้าวิทย์ยังกล้าสู้ ฉันก็คน คนเหรอนี่นึกว่าลูกหมาตกน้ำซะอีกเนื้อตัวถึงได้เลอะเทอะโคลนมอมแมมแบบนี้ เขาไม่พูดเปล่าแต่กลับขยี้ผมเธอแรงๆจนเธอหน้ายุ่ง ก็แม่ของคุณ ฉันหมายถึงคุณหญิงป้าเรียกฉันให้ไปพบฉันกลัวท่านจะจำได้ ก็เลย อินชมพูยิ้มแย่ชายหนุ่มเลยต่อประโยคให้ ก็เลยเอาโคลนมาทาตัวซะเละเทะไปเลยแต่ก็ได้ผลนะแม่ฉันจำเธอไม่ได้อาจจะเป็นเพราะทรงผมนี่ก็ได้ ขนาดฉันยังดูไม่ออกเลยว่าเป็นผู้หญิง ชายหนุ่มบอกขึ้นพลางโครงศีรษะให้กับความงี่เง่าของตัวเองที่อินชมพูอยู่บ้านเดียวกับเขาแท้ๆแต่เขากลับเสียเงินจ้างคนให้ออกตามหาเธออย่างลับๆแต่ก็คว้าน้ำเหลวไม่พบร่องรอยอะไรเลยเพราะตัวเธออยู่กับเขาตลอดเวลา ฉันคงต้องไปสารภาพผิดกับคุณป้า อินชมพูว่าพลางส่งรอยยิ้มจืดเจือนให้เขาและไม่รู้จะเริ่มสารภาพกับคุณหญิงอารีอย่างไรดี ก็บอกไปตามตรงคุณแม่น่ะรักเธออย่างกับอะไรดีต่อให้เธอทำฤทธิ์เดชมากกว่านี้ร้อยเท่าท่านก็ไม่โกรธหรอก คุณคิดอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นอย่างไม่ค่อยจะเชื่อนัก ใช่สิไม่รู้คนอย่างเธอมีดีอะไรคุณแม่ถึงได้หลงนักแก่นแก้วก็ที่หนึ่ง ชายหนุ่มว่าพร้อมกับมอบมังเงกให้ไปหนึ่งที จนหญิงสาวหน้างอเป็นม้าหมากรุก ตกลงจะกลับบ้านหรือเปล่า ไม่รู้สิฮะพ่อกับแม่อาจจะไม่อยากเจอฉันก็ได้ คิดอะไรอย่างนั้นแล้ว ก็ฉัน หายออกมาจากบ้านตั้งนานแล้วไม่กี่วันก็ครบเดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้ยินว่าใครออกตามหาฉันเลย หญิงสาวบอกขึ้นอย่างน้อยใจใครว่าล่ะ ท่านน่ะให้คนออกตามหาเธออยู่ตลอดเวลาแต่ที่ไม่ได้แจ้งความเพราะไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายที่ลูกสาวของท่านนายพลหนีออกจากบ้าน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่กลัวเสียชื่อเสียงมากกว่าห่วงลูกสาวตัวเองแท้ๆ อินชมพูเสียงห้วนความเสียใจน้อยใจแล่นขึ้นมา ใครว่าล่ะเด็กโง่ที่ท่านไม่ยอมให้เรื่องนี้อื้อฉาวก็เพราะความปลอดภัยของเธอเองท่านยอมทุกข์ทรมานใจกับการไม่รู้ข่าวคราวของเธอทั้งที่เป็นห่วงใจแทบขาด เพื่อความปลอดภัยของฉันหมายความว่ายังไง อย่างที่รู้ๆกันว่าท่านมีศัตรูเยอะเพราะท่านเป็นคนเถรตรง ยอมหักไม่ยอมงอถ้าฝ่ายตรงข้ามมันรู้ว่าลูกสาวคนเดียวของท่านนายพลอาทรหายออกไปจากบ้านเธอคิดดูสิว่าตัวเธอจะโดนฝ่ายนั้นเล่นงานอะไรบ้างเพื่อเอาไปเป็นข้อต่อรองกับคุณลุง สรุปเสียงขรึมอินชมพูพยักหน้าหงึกงักพร้อมด้วยความรู้สึกโล่งใจที่คิดมาตลอดหนึ่งเดือนที่หายไปว่าพ่อกับแม่คงจะโกรธเธอมากจนไม่ยอมออกตามหาแต่เมื่อได้ยินแบบนี้เธอก็ค่อยรู้สึกสบายใจ ตกลงว่าเธอจะกลับบ้านหรือเปล่า ฮะ หญิงสาวพยักหน้ายอมรับชายหนุ่มยิ้มพอใจก่อนจะคว้าแขนเธอเอาไว้พร้อมกับจ้องตาและบอกด้วยเสียงอ่อนโยน พูดแทนตัวเองว่าอินได้ไหม พูดฉันอย่างนั้นอย่างนี้กับผู้ใหญ่ดูแล้วไม่น่ารักเลย ก็ไม่ได้จะให้ใครมารัก ถึงเราไม่อยากแต่สักวันก็ต้องมีคนมารักอยู่ดีพี่เตือนด้วยความหวังดีนะ ชายหนุ่มเปลี่ยนสรรพนามจากฉันมาเป็นพี่ทันทีเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมีท่าทีอ่อนลง ฉัน อิน ก็ได้ก็ได้อินจะพยายามฮะ หญิงสาวบอกขึ้นเมื่อเห็นสายตาขุ่นๆของเขา แล้วก็เปลี่ยนซะนะคำว่าฮะเนี่ยอินเป็นผู้หญิงหัดพูดซะบ้างคะขาเนี่ย ไม่มีทาง อย่ามาพยายามเปลี่ยนเราซะให้ยากเลย เพราะไม่มีทางที่ใครจะทำได้ ขนาดคุณแม่ให้ครูมาสอนมาตั้งนาน ยังทำไม่สำเร็จเลย อินชมพูเสียงเข้ม นั่นคือสิ่งที่สรุตไม่รู้ว่า ไม่มีใครที่จะออกคำสั่งกับคนดื้อเงียบอย่างอินชมพูได้ ดังนั้นนอกจากจะไม่ได้ยินคำว่าคะขาแล้ว คำแทนตัวว่าอินของเธอยังพลอยหายไปด้วย ชายหนุ่มได้แต่ส่ายหน้าอย่างระอาก่อนจะยกธงขาวยอมแพ้ ตกลงไม่พูดก็ไม่พูดไปหาคุณแม่กันเถอะ ท่านคงดีใจถ้ารู้ว่าอินอยู่ที่นี่ ดีใจอะไรกันล่ะ เมื่อกี้เพิ่งจะเรียกเราไปดุ คุณแม่น่ะเหรอ ปกติไม่เห็นท่านลงมายุ่งกับคนในตึกเล็ก ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นด้วยความแปลกใจ เพราะคุณหญิงมอบความปกครองในตึกนี้ให้กับเขาแล้วนั่นเอง ไม่รู้สิ คุณอรสาคงกลัวว่าคุณจะหลงรักเพศเดียวกันอย่างเราละมั้ง คุณป้าก็เลยกลัวว่าจะได้เราเป็นลูกสะใภ้ แล้วอินอยากจะเป็นลูกสะใภ้ของท่านหรือเปล่าล่ะ อยู่ๆเขาก็ถามขึ้นด้วยสีหน้าจริงจัง ทำเอาอินชมพูถึงกับหน้าแดง พูดไม่ออกต้องรีบทำเป็นรวนกลบเกลื่อน ขอไปเป็นลูกสะใภ้งั้นเหรอ แล้วนายล่ะ อยากจะได้เราไปเป็นแม่หรือเอาไปเป็นพี่ อินชมพูยียวน ชายหนุ่มมองใบหน้ากวนๆนั้นอย่างเข็นเขี้ยว ถ้าเป็นน้องเป็นนุ่งเราละก็นะ จะจับตีก้นไส้เข็ด เฮ้อ เราไม่อยากได้นายเป็นพี่ชายหรอก เราเป็นลูกคนเดียวแบบนี้น่ะดีแล้ว แล้วลูกสาวหรือลูกชายล่ะที่เป็นอยู่ แล้วแต่จะคิด ใครอยากให้เราเป็นอะไร เราก็เป็นได้หมดแหละ จะผู้หญิงผู้ชายหรือว่ากระเทย อินชมพูยังพูดไม่ทันจบดี เมื่ออยู่ๆเขาก็ทำสีหน้าบูดบึ้ง เดินย่างสามขุมเข้ามาหาเธอ หญิงสาวชะงักกับสายตาเขา เดินถอยหลังตัวลีบจนติดฝาผนัง สรุตกลั้นยิ้มเมื่อเห็นแววตาหวาดหวั่นของเธอ ชายหนุ่มเท้าแขนกับผนังทั้งสองข้าง เลยกลายเป็นว่าเธอตกอยู่ในอ้อมกอดของเขา สรุตเห็นอินชมพูกลัวเลยยิ่งอยากแกล้ง ก้มหน้าลงไปไกล จะทำอะไรอ่ะ ทำไม แค่นี้กลัวแล้วหรือไง คนอย่างอินชมพูเคยกลัวอะไรด้วยเหรอ ใครว่าเรากลัว เราแค่ถามว่านายกำลังจะทำอะไร เมื่อก่อนเรียกว่าคุณสรุต คุณท่าน เดี๋ยวนี้ลดระดับเราเหลือแค่นายนั่นนายนี่เองเหรอ ก็ตอนนี้เรามีฐานะเท่าเทียมกัน ทำไมเราจะต้องเรียกนายว่าคุณท่านด้วยล่ะ แต่ฉันเกิดก่อนยังไงก็ต้องเรียกพี่ ให้เกียรติกันหน่อยสิ อย่ามาออกคำสั่งกับเรานะ อยากเรียกอะไรเราก็จะเรียก อินชมพูมองหน้าเขาด้วยสายตาดื้อรั้น ชายหนุ่มถอนหายใจยาวอย่างระอา ก่อนจะพยักหน้ายอมแพ้ ช่างเถอะ อยากจะเรียกอะไรก็ตามใจ ไปพบคุณแม่กันได้แล้ว เขาบอกแล้วเดินนำหน้า แต่หญิงสาวรีบฉุดแขนเขาเอาไว้ เดี๋ยว มีอะไร อย่าเพิ่งไปได้ไหม ตอนนี้คุณป้าคงกำลังพักผ่อนอยู่ จะทุ่มหนึ่งแล้ว พรุ่งนี้ค่อยไป นะ อินชมพูเสียงอ่อย พลางทำตาละห้อยอย่างน่าสงสาร ทำไมต้องพรุ่งนี้ เรายังไม่กล้าไปพบคุณป้า ก็คิดดูสิ วันนี้ท่านเพิ่งเรียกให้ไปพบในฐานะคนรับใช้ แล้วอยู่ๆก็จะไปในฐานะ เอ่อ ลูกสะใภ้ ชายหนุ่มตอบประโยคทำเอาหญิงสาวหน้าแดง เงื้อมือทำท่าจะชก สรุตหัวเราะลั่นอย่างอารมณ์ดีที่สามารถแหย่ให้เธออายได้ ตกลง พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ ถ้าอย่างนั้นไปดูห้องทำงานของฉันกันไหม เขาเอ่ยชวน ทั้งที่ปกติแล้ว นอกจากคุณหญิงอารีเขาไม่เคยให้ใครเข้าไปในห้องทำงานของเขามาก่อน ห้องวาดภาพของคุณน่ะเหรอ อินชมพูตาโต พร้อมกับพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น ก่อนจะเดินตามเขาเข้าไปด้วยสีหน้าร่าเริง ผ่านอรสาที่กำลังจัดโต๊ะอาหารเย็นสำหรับเขาอยู่ ผมกับอินจะขึ้นไปห้องทำงาน คุณอรสาช่วยจัดอาหารกับของว่างสองที่ ไปให้ที่ห้องทำงานด้วยนะ ชายหนุ่มบอกขึ้นพร้อมกับลุนหลังอินชมพูให้ขึ้นไปยังห้อง ในขณะที่อรสาได้แต่ยืนมองอย่างคาดไม่ถึง ที่อินชมพูจะได้รับอภิสิทธิ์ให้เข้าไปในห้องทำงานของเขา แถมยังให้จัดอาหารไปให้กินถึงที่อีก ชายหนุ่มเปิดประตูห้องทำงานออกกว้าง อินชมพูเบิกตากว้างอย่างตื่นเต้น เมื่อพบภาพวาดมากมาย วางเรียงรายอยู่ทั่วทุกมุม มีอุปกรณ์หลายชิ้นวางเกะกะอยู่ตามพื้น โห สวยจัง เราอยากจะวาดรูปสวยๆแบบนี้ได้จังเลยอ่ะ สวยมาก อินชมพูวิ่งไปดู ภาพนั้นภาพนี้อย่างตื่นตาตื่นใจ ชายหนุ่มกอดอกมองด้วยสีหน้ามีความสุขยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน รู้สึกว่าห้องทำงานที่เงียบขรึมของเขา ที่ไม่มีแม้แต่เสียงเพลงดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที เพียงแค่อินชมพูย่างกรายเข้ามาเท่านั้น ฉันมีรูปหนึ่งอยากจะให้เธอดู รูปนี้มีคนขอซื้อตั้งหลายหมื่นแต่ฉันไม่ยอมขาย อือสองภาพที่เอกชัยเล่าให้ฟังว่านายน่ะห่วงนักห่วงหนา ใครขอซื้อก็ยังไม่ยอมขายอะเหรอ อินชมพูพยักหน้าอย่างสนใจ เธอก็รู้เหรอ อยู่ตรงมุมโน้นไปเปิดดูสิ เขาชี้นิ้วไปยังมุมสุดของห้องที่มีรูปวาดสองรูป คลุมทับด้วยผ้าขาว อินชมพูคว้าผ้าผืนนั้นเปิดขึ้น แล้วก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบว่ามันเป็นรูปสมัยเด็กของเธอ หัวใจของเธอจู่ๆก็รู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก โดยเฉพาะเมื่อได้ยินประโยคต่อมาของเขา รูปนี้มันอยู่ในความทรงจำของฉันตั้งแต่วันที่ได้เจอกับสาวน้อยครั้งแรกเมื่อสิบปีก่อน ชายหนุ่มบอกขึ้นและอาศัยทีเผลอคว้าร่างบางเข้ามาแนบชิดแล้วกระซิบตอบเบาๆ รักแรกของฉัน อินชมพูเบิกตากว้างอย่างคิดไม่ถึงเมื่อเขาก้มใบหน้าลงมาต่ำและจุมพิตเบาๆที่หน้าผาก แต่คนที่ต้องเบิกตากว้างยิ่งกว่าก็คืออรสาที่กำลังจะยกมือเคาะประตู แต่เปลี่ยนใจเป็นถือวิสาสะแง้มประตูออกดูว่าทั้งสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่ และทันได้เห็นภาพนั้นเต็มเต็มตา คุณสรุตกับเจ้าอินตายละ บัดสีบัดเถลิงที่สุด ฉันจะต้องรีบไปรายงานคุณหญิงก่อนที่จะสายเกินไป อรสาว่าก่อนจะรีบร้อนออกไปตึกใหญ่โดยลืมเรื่องอาหารเย็นของเขาไปสนิทดังนั้นในเช้าตรู่วันต่อมาอินชมพูกับสรุตจึงถูกเรียกตัวเข้าพบเป็นการด่วน คุณหญิงอารีนั่งรออยู่บนโซฟาห้องรับแขกด้วยสีหน้าเคร่งเครียดสรุตเห็นอย่างนั้นจึงตรงเข้าไปนั่งแนบชิดพร้อมกอดเอวประจบ เป็นอะไรไปครับคุณแม่ทำไมถึงได้ทำหน้าตาบูดบึ้งอย่างนั้นล่ะครับใครทำให้คุณแม่อารมณ์เสียแต่เช้าหรือว่าจะเป็นคุณอรสา ชายหนุ่มบอกขึ้นทีเล่นทีจริงทำเอาแม่นมของเขาค้อนควัก ใครว่าเป็นนมล่ะคะเดี๋ยวคุณสรุตก็จะทราบเองนั่นแหละว่าใครกันแน่แล้วนี่ไอ้ตัวต้นเรื่องไปไหนซะล่ะไม่รู้ได้ยังไงคะว่าคุณหญิงท่านคอย อรสาบอกขึ้นด้วยความหมั่นไส้คุณหนูที่นางเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไม่คิดมาก่อนเลยว่าเขาจะมาวิปริตผิดเพศจนถึงขนาดนี้พูดแล้วอยากเป็นลมวันละหลายหน นั่นมาแล้วค่ะเจ้าตัวต้นเหตุเร็วๆเข้าสิยะไม่เห็นหรือไงว่าคุณหญิงรอนานแล้ว อรสาไม่พูดเปล่าแต่เดินไปลากแขนเล็กๆของอินชมพูให้เดินตามมาแถมด้วยการหยิกบับเข้าที่เอวให้ด้วยอย่างนึกชิงชังจนหญิงสาวน้ำตาเล็ด ก่อนจะเดินเข้าไปภายในห้องรับแขกทำท่าจะทรุดตัวลงนั่งบนพื้นแต่สรุตเดินไปรั้งตัวเอาไว้แล้วลุนหลังเธอให้นั่งบนโต๊ะก่อนจะบอกขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขึ้นมานั่งข้างบนเถอะอิน อะไรนะสรุตมันจะมากเกินไปแล้วนะที่จะให้เด็กรับใช้มานั่งตีเสมอเราถึงขนาดนี้ ตอนแรกที่แม่ได้ยินคุณอรสาบอกไม่อยากจะเชื่อหรอกนะแต่ตอนนี้แม่ชักเริ่มเชื่อแล้วว่าสรุตกับเจ้าอินมีอะไรกัน คุณหญิงเสียงกร้าวยังไม่เคยเป็นมาก่อนสรุตยิ้มให้กำลังใจอินชมพูที่ยืนหน้าซีดอินชมพูยิ้มรับก่อนจะทรุดตัวลงนั่งกับพื้นพร้อมกับคลานเข่าเข้าไปใกล้ๆคุณหญิงเมินหน้าไปอีกทางรู้สึกรับไม่ได้กับอาการอ่อนโยนที่สรุตปฏิบัติต่ออินชมพูอย่างกับคู่รักชายหญิงก็ไม่ปาน คุณป้าฮะ อินชมพูกราบที่ตักอย่างนอบน้อมแต่คุณหญิงรีบชักขาหนีอย่างรังเกียจ คุณแม่ครับ คุณแม่ลองดูหน้าเจ้าอินให้ดีๆสิครับว่าเหมือนใครแล้วคุณแม่จะเปลี่ยนใจหันมาชอบเขายิ่งกว่าผมซะอีก ชายหนุ่มคะยั้นคะยอคุณหญิงแสยปากด้วยความหมั่นไส้ก่อนจะหันมาพิจารณาใบหน้าคุ้นตาของอีกฝ่ายเพราะตอนแรกไม่ทันได้มอง คุณป้าฮะ อินชมพูเรียกซึ่งคุณหญิงชะงักเพราะเมื่อแรกที่ได้ยินประโยคนี้คุณหญิงยังไม่ทันตั้งใจฟังแต่สรรพนามน้ำเสียงช่างคุ้นนัก อินเองฮะ เจ้าอินอินชมพู คุณหญิงเบิกตากว้างอย่างนึกไม่ถึงก่อนจะรวบใบหน้านวลมามองซ้ำแล้วคว้าร่างนั้นมากอดอย่างคิดถึง ตายจริงอินชมพูหลานรักของป้าโถลูกไม่นึกไม่ฝันว่าจะเป็นอิน อินชมพูกอดตอบร่างนั้นด้วยความรู้สึกอบอุ่นฮะอินเอง เป็นยังไงมายังไงกันเหรอลูกทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ก็ไหนจันฉายบอกว่าหนูไปเรียนพิเศษโถ ป้าขอโทษนะลูกนะที่ไม่ทันมองให้ดีๆหูตาคนแก่ก็แบบนี้แหละดูสิตัดผมสั้นอย่างกับเด็กผู้ชาย คุณหญิงยังคงพร่ำลำพันต่ออีกหลายนาทีจนสรุตอดหัวเราะไม่ได้ อย่ามาอ้อนกันอยู่เลยครับแม่ดูสิคุณอรสาอ้าปากค้างงงเป็นไก่ตาแตกแล้วเนี่ย ชายหนุ่มหัวเราะเมื่อเห็นแม่นมของเขายืนตาค้างอย่างนึกไม่ถึงว่าเรื่องราวจะกลับตาลปัตรแบบนี้ อะไรกันคะคุณหญิง อรสานี่แหละอินชมพูลูกสาวของจันฉาย ฮะ ลูกสาวคุณหญิงจันฉายหรือคะโอ๊ยนมจะเป็นลม อรสาทำท่าจะเป็นลมจริงๆจนสาวใช้ต้องคอยวิ่งหายาดมให้วุ่น อินชมพูหัวเราะขำๆเผลอสบตาสรุตที่มองมาทางเธอพอดีด้วยความรู้สึกขัดเขินก่อนจะเสมองไปทางอื่นซึ่งอาการผิดปกติของสองหนุ่มสาวตกอยู่ภายใต้สายตาของคุณหญิงซึ่งแอบพึงพอใจอยู่ลึกๆไหนเล่ามาสิเล่ามาให้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นอินของป้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ คุณหญิงถามอินชมพูยิ้มเศร้าก่อนจะเล่าตั้งแต่ต้นจนจบให้คุณหญิงฟังอย่างละเอียดและจบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อินไม่ได้ตั้งใจฮะคุณป้า มันเป็นอุบัติเหตุ ป้าเชื่อจ้ะจันฉายนี่ก็กระไรนะเรื่องใหญ่ขนาดนี้มาปิดบังกันได้ยังไงมีอย่างหรือมาหลอกกันได้ว่ายายอินไปเรียนพิเศษถึงว่าสิไปบ้านโน้นทีไรก็ไม่เจอตัวสักที คุณหญิงตำหนิเพื่อนรักด้วยความขุ่นเคืองใจที่เพื่อนรักที่แสนจะเชื่อใจมาหลอกกันได้ เป็นความผิดของอินเองละฮะที่แก้ปัญหาด้วยความขี้ขลาด อินตกลงกับคุณสรุตแล้วว่าจะกลับบ้าน ดีจ้ะ จันฉายเองก็คงจะคิดถึงหนูมากแต่ว่าอยู่ที่นี่กับป้าก่อนอีกสักวันสองวันนะเดี๋ยวป้าจะโทรบอกคนทางโน้นเองดูสิเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรแบบนี้ยังกับเด็กผู้ชายไม่เข้าท่าเลย อรสาโทรไปสั่งเสื้อผ้าร้านคุณอนงให้เอามาหลายๆแบบเอามาภายในวันนี้เลย คุณหญิงหันไปออกคำสั่งซึ่งอีกฝ่ายก็รีบไปจัดการให้อย่างรวดเร็วทันใจ ทำให้อินชมพูต้องแอบย่นหน้าไม่กล้าขัดใจคุณหญิงจนเมื่อเจ้าของร้านเสื้อผ้าเจ้าประจำ ขนเสื้อผ้าสำหรับสตรีมาให้เลือกล้วนแต่ถูกใจคุณหญิงแต่สำหรับอินชมพูแล้วทำหน้าจะร้องไห้อยากจะสวมกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตเหมือนเดิมแถมด้วยรองเท้าผ้าใบแต่สรุตกลับเห็นด้วยเป็นปี่เป็นขลุ่ยกับคุณหญิงจนเธอหมั่นไส้อยากจะบีบคอเขาให้ตายคามือ คุณหญิงก็เลยออกคำสั่งให้สวมกระโปรงที่เลือกให้ทำเอาคนแพ้คราวนี้ต้องหน้างอเกือบหัก หรือเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วโดยฝีมือของอรสาเธอก็ไม่กล้าออกไปจากห้องเสียทีจนคุณหญิงต้องให้คนมาตามลงไปข้างล่างที่มีคุณหญิงกับสรุตรออยู่ สวยจริงหลานป้า ถ้าคุณป้าไม่บังคับ อินก็ไม่มีทางใส่เด็ดขาดหรอกฮะ หญิงสาวเสียงอ่อย สรุตหัวเราะขำ ไม่ชินตากับเด็กที่เขาคิดว่าเป็นผู้ชายมาโดยตลอด แล้วต้องมาใส่ชุดกระโปรงแบบนี้ เพราะรูปร่างของเธอผอมเพรียวไม่อวบอัดเหมือนผู้หญิงสาวๆคนอื่น ขำอะไรอ่ะ หยุดนะ อินชมพูเสียงห้วน รำๆจะออกไปเปลี่ยนชุดให้ได้ แต่คุณหญิงรีบห้ามไว้พร้อมกับหันมาดุลูกชาย หยุดหัวเราะน้องเดี๋ยวนี้นะสรุตถ้ายังไม่หยุดอีกแม่จะหยิกให้เนื้อเขียว โธ่คุณแม่ครับ ไม่ทันไรเลย เห็นน้องดีกว่าผมซะแล้ว แบบนี้ผมก็กลายเป็นหมาหัวเน่า แน่นอนสิจ๊ะ แม่น่ะเบื่อจะตายอยู่แล้วมีลูกชาย วันๆเอาแต่ทำงานไม่ออดอ้อนเหมือนลูกสาว คุณหญิงมองค้อน สรุตเลยยิ่งหัวเราะหนัก เมื่อคิดได้ว่าสภาพของอินชมพูเวลานี้ก็ไม่ได้มีลักษณะลูกสาวช่างออดอ้อนเลยแม้แต่นิดเดียว และจบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ